Since twenty nineteen, the world is faced with a new test that has a wide impact on country. Coronavirus pandemic has changed our way of life. COVID nineteen have an effect on our life and company change our life, especially career and education. We can be learning even at home as the advanced technology of the twenty-first century allows us to studying through online channel. But not all group of people will have access to this technology, including various obstacles of equipment such as the equipment is not complete or damaged. The stability of the internet age. This makes people or our friends unable to get the full knowledge from relevant communication channel.
Also having plan, we will have make an appointment with a friend who has a problem with online learning, such as don't understand, not studying in time for friend. That will be tutoring in the courses that we understand. So that's all friends who have problem able to studying quickly and enjoy studying come and we has a surprise. Give them a little thing to them.
We are going to make an appointment with a friend. In free time or after was studies for a built-in review also having a friend as well. It is the benefit of both the giver and the receiver. The place where we will tutor is a center for library Khon Kaen University or Food and Service Complex. The appointment time will be in the evening because it will not bother reading people who come to use the same place.
In conclusion, due to the covid nineteen situation, teaching has been changed to online to online instead. However, confident online learning is not favorable for everyone. Some people are short of equipment. The internet is unstable. So I don't understand. So we did tutoring with a group of friends who are not Who are not able to study at the same time with other friends and demonstrating how to borrow electronic device such as table, laptop can be borrowed at the Central for Library, Khon Kaen University. We hope that this thing we have done will be of benefit to both the friend and the general public to watch this video.
สวัสดีครับ แนะนำตัวกันด้วยครับ
อ่าชื่อโลมาครับชั้นปีสองครับเรียนวิทยาการคอมพิวเตอร์ครับ
ครับ
ค่ะ ชื่อแพนด้าค่ะ ชั้นปีที่สองเรียนวิทยาการคอมพิวเตอร์เช่นกันค่ะ
ครับ เอ่อแพนด้ากับโลมา มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ กับการที่การเรียนการสอนปัจยุคปัจจุบันเนี่ยมันของมหาลัยเราเนี่ยครับมันเปลี่ยนเป็นออนไลน์ครับ มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ เดี๋ยวโลมาก่อนนะครับ
อ่าอาจจะรู้สึกว่าอาจจะโอเคกับบางวิชาซึ่งบางวิชาอาจจะไม่โอเคเนื่องจากว่าเน็ตผมมัน delay มากซึ่งทำให้เรียนไม่รู้เรื่องหรืออาจจะเพราะเราขาดด้านแบบหูฟังอะไรประมาณนี้ครับเราไม่มีหูฟังใช้
อ๋อ ครับ แล้วแพนด้าล่ะครับ
ค่ะก็ช่วงนี้เป็นสถานสถานการณ์โควิดนะคะก็เรียนออนไลน์ก็สะดวกสบายดีค่ะคิดว่าก็ดีค่ะแต่ว่าหนูคิดว่าส่วนตัวแล้วของหนูก็ใช้งานไม่ค่อยดีค่ะพวกอินเทอร์เน็ตอาจแล้วก็โน้ตบุ๊กหนูเก่ามากเลยค่ะ
ครับ อ๋อ อ๋อ ครับ แล้วแพนด้ากับโลมาเนี่ยมีทางแก้ปัญหาในข้อที่แบบอุปกรณ์ไม่มีไหมครับ มีทางแก้ปัญหาในข้อนี้หรือยังครับ
ก็คือถ้าผมผมมีปัญหาเรื่องหูฟังนะครับหูฟังมันจะติดติดดับดับๆซึ่งผมจะใช้เป็นแท็บเล็ตแทนซึ่งผมจะย้ายไปอยู่ห้องส่วนตัวเพื่อไปใช้เนื่องจากว่าห้องคอมที่ผมใช้ในเรียนออนไลน์อ่ะมันมันอยู่ในที่โล่งอะครับคนมันเสียงดังนู่นนี่นั่นซึ่งทำให้ผมเรียนลำบากแล้วหูฟังผมมันพังพังง่ายผมเลยต้องไปเรียนในห้องครับก็จะเกิดความลำบากนิดนึง
ครับ อ๋อ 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 ครับ อ๋อ ครับ ครับ เดี๋ยววันนี้
อืมเหมือนกันเลย
พวกเราจะมีทางออกให้นะครับ เพราะว่า มอเราเนี่ยเขามีให้ที่ให้ยืม แต่ว่าเรายังไม่บอกว่ายืมได้ที่ไหน เดี๋ยวไปตามดูในคลิปนะครับ จะมีรีวิวทำไปให้ แล้วก็คำถามสุดท้ายครับแพนด้ากับโลมามีความสุขไหมครับ กับการที่การเรียนการสอนเปลี่ยนมาเป็นออนไลน์
อืมมันมันก็มีความสุขแหละแต่ว่ากับบางวิชาเราก็อยากเรียนให้มันรู้เรื่องเนาะ
อยาก อยากแบบไปเจออาจารย์เนาะแบบมันได้ถามตอนนั้นเลย
อ๋อ
อืม
ครับ
อาจจะถามมากกว่าเพราะว่าแบบสมมติถามตอนเรียนออนไลน์เงี้ยอาจารย์ก็น่าอธิบายงานอยู่อะไรอย่างงี้จะพูดขึ้นมาแทรกอะไรอย่างงี้ก็
คือเราเราก็ไม่สามารถขัดได้เนาะ
เออ
อ๋อ
ใช่แ
อืม
ครับ
ล้วก็ปล่อยให้เขาสอนไป
อ๋อ มันก็คือแบบได้อย่างเสียอย่างใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่
อย่างอะไรนะเรียนแลบอะไรอย่างนี้ก็
เรียนแบบเราไม่สามารถทวงได้ในขณะที่สอน่
ใช
อ๋อครับ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณแพนด้าแล้วก็โลมามากนะครับที่ให้สัมภาษณ์ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็คือไอ้โจทย์ข้อเนี่ยมันให้ออกแบบ ฐานข้อมูล อี อาร์ model อ่ะของน้ำท่วมไง เราก็ต้องมาดูว่าเขากำหนดอะไรให้เราบ้างเนี่ยอย่างตรงเนี้ย เขากำหนดว่า ประกาศเขตภัยพิบัติในแต่ละภาคเห็นไหมให้ครอบคลุมจังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้านอย่างเงี้ย เราก็ต้องแบบวาดมาเป็นเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นสมมตินะ อันนี้ก็จะเป็นจังหวัด ก็จะลงมาที่ อำเภอก็จะลงมา ที่ตำบลลงมาจนถึงแบบระดับหมู่บ้านอะ่ะ ก็คือแบบเราจะไล่ลงมาเรื่อยๆอะ่ะ แล้วพอไล่ลงมามันก็ต้องมามองว่าเขตประกาศอยู่ตรงไหน ที่ให้ทำจาก บนลงล่างเพราะว่าเวลาเรามองย้อนดู เราจะสามารถเช็คได้ว่าจากล่างขึ้นบนเนี่ย จังหวัด อำเภอหมู่บ้านต่างๆ พวกเนี้ยก็คือ มันจะสามารถไล่ดูได้ว่าน้ำท่วมที่ไหนจังหวัดไหนอะไรยังไงเข้าใจปะแล้วจากนั้นเขาก็กำหนดว่าในกรณีที่ที่อยู่เสียที่อยู่อาศัยเสียหายหรือว่ามีอะไรเสียหายบ้างอย่างเงี้ยก็จะมีกำหนดให้หมดเลย แล้วก็มี พวกสัตว์เสียหายอย่างเงี้ย สัตว์ตายหรืออะไรตายคือการได้รับการ เขาเรียกอะไรวะ ได้รับความเสียหายต่อภัยพิบัติครั้งเนี้ยเออ แต่ว่าเราจะทำอย่างนี้ได้เราก็ต้องทำเป็น register ให้เขาก่อนลงทะเบียนอะในการขอรับสิทธิ์เห็นปะก็จะทำเป็นลงทะเบียนในลงทะเบียนก็จะมีเก็บสิ่งที่สำคัญที่สุดควรเอาเป็น key ก็คือรหัสบัตรประชาชนอะ เออ จากนั้นก็ ก็เก็บเป็นพวก ชื่อนามสกุลที่อยู่แบบทั่วไป ทีนี้เราต้องไปดูว่า ลงทะเบียนเนี่ยมันจะไปทำอะไรต่อ ก็คือ ก็เป็นแจ้งความประสงค์ตามโจทย์เลยที่เขาบอกว่าสามารถร้องทุกข์ได้ใช่ปะแจ้งความประสงค์ว่าเสียหายอะไร แต่ว่าในโจทย์เขาบอกว่า คนหนึ่งอ่ะแจ้งได้หลายรอบ อย่างเช่นคนหนึ่งเขาอาจจะบ้านโดนน้ำท่วมด้วยพื้นที่เสียหาย สัตว์เขาอาจจะตายด้วย ก็คือแบบแจ้งได้หลายรอบเออแต่ก็ต้องมีหลักฐาน ก็คือการแจ้งเสร็จมันก็ต้องมีการประเมินราคา แล้วก็ต้องสร้างเป็น entity ประเมินราคาขึ้นมา แล้วก็มันจะไปโยงกับธนาคารประเมินราคาที่เป็น damage type อะว่าเอออะไรเสียหายบ้างเพื่อตีราคาในการชดเชยตามโจทย์เลย แล้วก็ มี entity ธนาคารที่เก็บพวกบัญชีรหัสบัตรประชาชน key อันเก่าที่เราทำอ่ะ อืม แล้วก็ถึงไปโยง ไปตรงประเภทความเสียหาย เออ ประเภทประเภทความเสียหายเนี่ยมันจะขึ้นกับ damage type ด้วย อันนี้ลืมบอกข้ามไปนิดนึง
พอทำทีละก้อนแล้วเราค่อยจะหาความสัมพันธ์ของแต่ละ
ใช่
entity ได้
ใช่ใช่ แต่ว่าสอง entity นี้ เอ้ยสองความสัมพันธ์เนี่ย มันไม่เกี่ยวกันนะ
ก็คือมันจะแยกออกเป็นคนละ relation กันเลย
อ่าใช่อันนี้มัน อันใช่ครับ ก็คืออันนี้มันเป็นแค่ ว่าประกาศภัยพิบัติเสียหายที่ไหน แต่ว่าตรงเนี้ยเป็นขอรับสิทธิ์แจ้งว่าอะไรเสียหายบ้างครับ
ซึ่ง ซึ่งตรงนี้เป็นแค่บอกคร่าวๆว่าตรงไหนได้รับความเสียหายอะไรอย่างนี้บ้าง
ใช่ใช่ใช่
แต่ส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนที่ให้เรากรอกเพื่อจะให้ค่าชดเชยความเสียหายอะไรประมาณนี้
อ่าใช่ใช่แพนด้าเข้าใจไหมครับ
อืม
อ่าตามทันอยู่เนาะ
ตามทัน
ครับ
คุณพัฒนาพงศ์พูดเมื่อกี้แจ่มแจ้ง
โอ้สุดยอดครับ
ได้
ก็โลมาอันนี้เป็น น้ำใจเล็กๆน้อยๆจากเพื่อนนะ ที่มอบให้ถึงมันจะเป็นหูฟัง มือสองหรือว่าหูฟังที่เพื่อนเคยใช้แล้ว แต่ว่าก็ตั้งใจมอบให้โลมาจริงๆ โลมาจะได้แบบใช้ <laughs> เรียนออนไลน์สะดวกขึ้นแบบเออฟังอาจารย์ชัดเจนขึ้น หรือไม่ก็สามารถตอบอาจารย์ชัดเจนขึ้นนี่นะ
ขอบคุณมากครับ
ครับแล้วก็ถ้า โลมาต้องการอุปกรณ์ที่ มีมูลค่ามากกว่านี้หรืออุปกรณ์ที่แบบเพื่อนไม่สามารถให้ยืมได้อย่างเช่นโน้ตบุ๊ก iPad ต่างๆเนี่ยโลมาสามารถล็อกอิน เข้าไปขอยืมในเว็บไซต์ของห้องสมุดกลางได้เลย สามารถจองได้เลยนะครับ
ครับผม
สาธิตวิธีการยืมแท็บเล็ตนะคะ
การเลขบัตร
ค่ะ ตรวจสอบ
ตรวจสอบว่า ครบถ้วนไหมแล้วก็ใช้ได้ไหม
ค่ะ
เปิดห้องเรียน จะมีสายชาร์จให้เยอะเลย
ค่ะ แล้วเวลาการยืมการคืนนี่ต้องกี่ วันอะไรคะ
ต้อง ใช้ภายในห้องสมุดแล้วก็คืนก่อนสองทุ่มก่อนที่เคาน์เตอร์สมุดจะปิดค่ะ ไม่งั้นจะมีค่าปรับวันละห้าสิบบาท
ค่ะ ค่ะแล้ว ยืม เออ ก็คือได้ทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอยู่ได้ทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ผมมายืมคอมพิวเตอร์ครับ
ก็ตรวจสอบ
อันนี้ยืมได้สูงสุดกี่วันเหรอครับ
อันนี้จะยืมได้วันเดียวค่ะ
วันเดียว
ยืมใช้ภายในหอสมุดแล้วก็คืนก่อนสองทุ่ม
Research an online study room. First, go to library dot k k u or search for K K U L Khon Kaen University Library on Google. Then you will find online reservation to choose from. How to use: one. Book a room via the internet in the event that there is a room available. two. Bring your student card to touch or an identity card to plug in in order to enter the room. On the reserved date and time. Room usage regulation. one. Must have three or more people access for full one grade.
Two in one day, maximum two consecutive use is allowed. Three. After eight p m service is only available at Building one and room two three zero two for three Building two. Four. We reserve the right to use its service after fifteen minutes of the of that period. Five. Room service fifteen minutes before the library closes in the last period.